แรกเลยเนี่ยที่ปีที่แล้วที่มีการ ออกใบอนุญาตมานะคะที่มีการร้องเรียนครั้งแรกอันนั้นคืออารามเราตกใจเรากลัวหมดทุกเรื่องแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราได้หาข้อมูลแล้วว่าการเปิดธุรกิจปั๊มแก๊สเนี่ยปลอดภัยยังไงอันตรายยังไงอันนั้นก็ยอมรับระดับหนึ่งว่าปั๊มแก๊สเขาก็มีความปลอดภัยของเขาระดับหนึ่งแต่ทีนี้ไอ้ความที่ว่าไม่กลัวเลยไม่ใช่ก็ยังกลัวอยู่เนื่องจากว่าที่กลัวก็คืออันตรายจากคนที่ลงมาจากสะพานอันนี้ก็คืออันตรายนะคะ
ครับครับ
เอ่อแล้วก็อันตรายจากคนที่เดินคนที่ขับรถออกมาทางที่จะเข้าทางนี้ก็คืออันตรายถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาประกายไฟขึ้นมาถ้ามันชนกันขึ้นมาเราก็เกิดเหตุมันจะเป็นเหตุให้ระเบิดและไฟไหม้ได้นะคะไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวอันตรายแล้วไม่กลัวอันตรายแล้วจะมาร้องทำไมล่ะ
อันนี้
ร้อนเหรอครับไม่อยากทวงนะแต่ว่าเอาเอาความถูกต้องและความเหมาะสมดีกว่าการสร้างปั๊มแก๊สตรงเนี้ยดูได้ต่างเลยอะเราลงมาถ้าเราไปไหนมาแล้วลงจากสะพานลอยอะทางเข้ามันพอดีเลยอะ แล้วปกติอะห้าโมงเย็นกับสองทุ่มอะรถมันติดนะเพราะมันจะมีรถประจำทางรถโรงงานเนี้ยมันต้องมาจอดตรงนี้ตลอดเพราะตรงเนี้ยเคยเป็นป้ายรถเมล์แล้วคุณมาทำทางเข้าทางเนี้ยมันไม่เหมาะสมอะคือว่ามันจะติดทางรถพนักงานติดทางรถอะไรแล้วรถก็จะเข้าแก๊สอีกอะ ใช่ แล้วเด็กนักเรียนตอนเช้าเนี่ยมาดูได้เลยอ่ะเด็กนักเรียนคนทำงานอ่ะเขาจะยืนรอรถทางนี้หมดถ้าเกิดมาสร้างแบบเนี้ยแล้วจราจรมันก็ติดขัดอยู่แล้วอ่ะมันเหมาะสมไหมมันไม่เหมาะสมนะแล้วบ้านเรือนเขาอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลยอ่ะครับ
ที่ร้องเรียนมาเนี่ยเราก็อยากให้หาทางออกด้วยกันเพราะว่าเราก็คำนึงถึงประชาชนเป็นผู้ที่เราต้องดูแลอยู่แล้วเพราะเป็นหน้าที่ก็เหมือนว่าประชาชนก็คือเจ้านายของเราของหน่วยงานราชการเราอยู่แล้วเราไม่ใช่ว่า เอื้อประโยชน์กับผู้ประกอบการตัวอันก็ดำเนินการตรงไปตรงมาถ้าประชาชนเห็นว่าเดือดร้อนนะเราปัญหาตัวนี้ก็อยากให้ดู เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ติดต่อทางกรมธุรกิจพลังงานก็เป็นหน่วยงานที่ที่เขาควบคุมในเรื่องของการ ติดตั้งปั๊มแก๊สประมาณโดยทั่วประเทศแล้วเนี่ย เราก็อยากให้มีมาตรฐานเดียวกันถ้าอันตรายจริงแล้วจะเกิดปัญหาตามที่ประชาชนวิตกกังวล ก็มาพูดคุยกันขั้นตอนตัวนี้ คือทางเทศบาลเนี่ยเราเราต้องทำตามหน้าที่ของเราในเรื่องการอาคารที่เราอนุญาตนะแต่เราไม่เกี่ยวในเรื่องของอันตรายตรงนี้ ถ้าอันตรายตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่ต้องเรื่องพูดคุยกันนะครับผม